นี่นี่ฮารุกิดูนี่สิฉันได้เกมใหม่มาด้วยแหละดูนี่ดูนี่ดูนี่
หืม เกมอะไรเหรอพี่คุรากิ
เห็นว่าเป็นเกมมาใหม่แหละเหมือนจะชื่อว่า The Last Novel อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
The Last
มาเล่นด้วยกันนะฮารุกิเล่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
อืมอืมไม่เคยมีสักครั้งนี่ที่น้องไม่เล่นกับพี่เนี่ย
นี่นี่โหลดเสร็จหรือยังนะฮารุกิฉันพร้อมแล้วนะ
เสร็จแล้วรีบจังเลยนะพี่คุรากิ
เอาล่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเกมมือสตาร์ท